สวัสดีค่ะ วันนี้นิดขออนุญาตมารีวิวอาจารย์หมอนะคะตบหน้าใสนวดหน้าสวยพี่หมอชื่นชมในศาสตร์ทำสวยด้วยมือของนิดไปดูวิธีการทำงานนะคะ วันนี้จะดูแลพี่หมอในวัย 63 ได้ดีแค่ รูปก่อนทำพี่หมอส่งมาให้ค่ะ
การอบสมุนไพรที่หนังศีรษะนะคะ แล้วก็ปลายเท้าค่ะ
พี่ไม่ต้องอวย
นี่ขั้นตอนการอบภายในนะคะ ขั้นตอนการอบสมุนไพรทั้งตัวนะคะ
พออบสมุนไพรแล้วมั่นใจแล้วนะคะ ว่าไขมันมันอ่อนตัวได้ที่กล้ามเนื้อค่ะ อ่อนตัวได้ที่เราก็จะมา burn ไขมันต้นแขนต้นขามาลงกาแฟกันทั้งตัวเพื่อดูดซับสิ่งสกปรกจากรูขุมขนค่ะนะคะ การจัดแต่งไขมันบนใบหน้านี่บอกเลยนะคะ ใช้ความสามารถเฉพาะตัวจริงๆค่ะ ใช้ความสามารถค่อนข้างสูง ต้องพิจารณาไขมันแต่ละจุดค่ะว่าควรจะ burn ควรจะปั่นควรจะเข้าที่ตรงไหนค่ะนะคะ พอเสร็จแล้วก็ มา burn ไขมันหน้าท้องก็ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวเช่นกันค่ะ ลูกสาวค่อนข้างจะเก่งในการ burn ไขมันต้นแขนต้นขาและหน้าท้องนี้การยก ประดงค่ะ หรือว่าการ ยกกระบังลมน้องเกดค่อนข้างจะเก่งค่ะ เพราะว่าเขาลูกยายเขาค่ะ แล้วก็มาสครับเซลล์ที่เสื่อมสภาพตัวนี้ช่วยได้มากค่ะ ผลัดเซลล์ผิวนะคะ ความละมุนจะเกิดขึ้นเลยค่ะนะคะ แล้วก็มามาร์กกาแฟลดฝ้ากระค่ะ แล้วก็ก่อนล็อกทุกครั้งค่ะ ต้องเช็คกล้ามเนื้อหน้า คุณขากล้ามเนื้อถ้ามันขึ้นแล้วก็มันก็ขึ้นเลยนะคะ ถ้าคุณดูแลดีมันก็คงไม่ตกอีกค่ะนะคะแล้วก็
มีแต่คนที่แบบ
มาล็อกทิ้งไว้ล็อกไขมันที่เรานวดได้ค่ะนะคะ
เกือบจะมีอ่ะ
ผลพลอยได้ของการล็อกก็คือเซลล์ที่เสื่อมสภาพ ถ้าเซลล์เสื่อมสภาพหลุดล่อนหน้าคุณก็จะกระจ่างใสนะคะรูขุมขนก็จะกระชับลงค่ะนะคะ มาปั่นไข่ขาวน้ำผึ้งนมสดที่แช่เป็นน้ำแข็งค่ะ มาร์กด้วยแตงกวาแช่เย็นเพื่อปิดรูขุมขนและเติมวิตามินให้กับผิวค่ะ เก็บรายละเอียดของไขมันที่ไม่เข้าที่ด้วยเจลแก้ไข้ที่จัดเป็นน้ำแข็งค่ะ แล้วก็ มาตบวิตามินผิวใสหัวใจสำคัญของการทำงานตบทั้งตัวนะคะ แล้วก็มาเช็ค ไขมันบนใบหน้าอีกครั้งนะคะ แล้วก็ตบวิตามินเพื่อเติมเต็มวิตามินในวัย 63 ของพี่หมอค่ะ การตบวิตามินเข้าผิวให้พี่หมอคือสำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่าผิววัยนี้ค่อนข้างแห้งค่ะ ต้องเติมเต็มวิตามินให้ล้ำลึกจริงๆค่ะ3 ชั่วโมงพี่หมอได้อะไรมั่ง ขอบคุณมากค่ะที่ไว้วางใจช่างบ้านๆอย่างนี้